ขออนุญาตอีกทีครับ ขออนุญาตครับหนึ่งสอง ขอบคุณครับขอบคุณ
ยินดีครับยินดีครับผมยินดีครับ
ขอบคุณครับ
โอเคขอบคุณ
ค่ะพี่การขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะครับพี่กันขอบคุณ
ครับโชคดีครับทุก
ขอบคุณ
ครับ
คน
ค่ะ
เทียมขอบคุณนะขอบคุณ
ครับระวังฝนตก
จ้า
ค่ะ ขอบคุณครับพี่
นี่ค่ะ
ครบไหมครับ
เดี๋ยวของพี่เบิร์ดไหม
ได้จ้ะ
ไม้พี่เอาขอด้วยนะเอ้ยไม่ใช่ไม้ได้ไงวะ
ครับ
จะไลน์หาไม้ เบิร์ดขอด้วย
โอเคพี่ได้ยัง
โอเคได้ไหมครับได้เลยครับเอาเลยผมรอ
พี่เบิร์ดไปขออนุญาตนะครับ
ครับยินดีครับ ครับ ผมต้องฝากถือให้ใครไหมมาช่วยกันได้ครับ
ไม่เป็นไรค่ะ ได้ค่ะ
ได้ครับ
สักครู่นะครับ
ขอโทษครับได้เลยครับ
น้องบอกนะ
แป๊บนึงรอน้องแป๊บ
ครับได้ครับไม่เป็นไร
ผิดไหมบอกเลยระหว่างนี้ผมถ่ายรูปพี่กันก่อน
ได้ครับได้เลยครับ
งั้นถ่ายรูปก่อนนะ
ครับ ขออนุญาตครับผมหนึ่งสองสามครับ ขอบคุณครับ
ครับผมยินดีครับ
ได้ไหมได้ไหม
ได้ไหมทีมได้ยัง
เอาละไปแล้วนะโอเคการ
มา
ครับ
ค้าวันนี้มาส่งเพื่อนรักค่ะ
ครับ
ใช่ เรา
ก็ ผมว่าทุกคนรู้โดยเจตจำนงกับสิ่งที่เรากำลังทำอยู่ทั้งหมดทั้งมวลนะครับเราก็พยายามจะทำให้ เขาได้รับรู้แหละซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าเขาจะได้รับรู้หรือเปล่าว่ามีคนรักและก็เป็นห่วงเขาเยอะเราไม่ได้หวัง ให้มันเร็วขนาดนี้ครับแต่เราก็เชื่อว่ามันดีที่สุดเท่าที่ มันจะเป็นไปได้แล้วเพราะว่า อย่างน้อยเราก็ได้เห็นว่าเขาไม่ได้เจ็บไม่ได้ปวดไม่ต้องรู้สึกแย่อีกต่อไปนะวันนี้เขาน่าจะสบายกว่าพวกเราด้วยซ้ำที่พวกเรายังคงจะต้อง ดิ้นรนต่อสู้กับทุกสิ่งทุกอย่างที่ทั้งดีและไม่ดีที่เข้ามาในชีวิตพวกเรานะครับ
ที่ผ่าน
ก็เนาะก็คิดว่าเขาน่าจะมีความสุขแหละกับเส้นทางที่วันนี้เขาจะต้องออกเดินทางอีกครั้งหนึ่งครับ
ที่ผ่านมาคือทุกคนจะบอกว่าออกมาสู้มากเลยเป็นคนใจสู้มากๆเลยเราพอจะทราบไหมว่าเพื่อนเราแบบ
ครับ ใช่ใช่ใช่ ครับผม
สู้ขนาดไหน
โดยสังเขปแล้วกันนะครับโดย detail ขอไม่ลงอะไร ลึกแล้วกันคือได้รับทราบมาตั้งแต่แรกเลยใน กรณีที่เขาป่วยนะครับแล้วก็กระบวนการการรักษาโดยทั้งหมดแบบพอสังเขปที่ไม่ได้ลง detail ว่าที่ไหนอย่างไรลึกละเอียดขนาดไหนนะครับได้รู้ว่ามันมีช่วงที่มันดีขึ้นมันมีช่วงที่มันแย่ลงมันมีช่วงที่ เอาวะ มันจะต้องมีปาฏิหาริย์เอาวะสู้คือผมว่า พวกเราคือมนุษย์เนาะมันเป็นเรื่องปกติแล้วผมเชื่อว่าเขาได้ผ่านทุกสิ่งทุกอย่างมาครบทั้งกระบวนการแล้วโดยที่ไม่ได้ ทำไมไม่สู้ ไม่เป็นไรผมช่วยครับทำไมคุณไม่สู้มากกว่านี้ถ้าคุณรู้จักเขามากเพียงพอหรือคุณได้รู้เท่าที่ผมรู้เราก็จะรู้สึกว่าเขาสู้โคตรๆอะไรเงี้ยครับถามว่าเขาเสียใจเขาดิ่งขนาดไหนที่เขารู้อาการของตัวเองขนาดเรารู้แต่มันไม่ได้เกิดกับเราเรายังดิ่งเลยแต่นั้นมันเกิดกับตัวเขาเองนั้นเพราะฉะนั้นผมได้เข้าใจทุกสิ่งทุกอย่างกระบวนการความคิดและกระบวนการการปฏิบัติที่มันได้เกิดขึ้นกับตัวของเขาและในครอบครัวของเขานะครับแล้วก็ประกอบกับจริงๆแล้วอ๋อมเป็นคนที่ ผมสนิทที่สุดคนหนึ่งในวงการบันเทิงนะครับโดยที่เราได้ โตมาด้วยกันก็ต้องใช้คำนี้ครับเริ่มต้นมาด้วยกันเริ่มเป็นนักแสดงเกือบจะพร้อมๆกันแล้ววันหนึ่งเราต่างก็มีเส้นทางของตัวเองที่เลือกผมเองก็เลือกในการที่จะไปต่อสู้ในการเป็นพิธีกรให้ได้เขาก็เป็นนักแสดงที่มีคนรักกันทั้งประเทศนะครับแล้ววันนี้ผมก็เชื่อว่ามันก็ไม่ได้หายไปไหนมันก็มีคนรักเขามากกว่าเดิมแล้ววันนี้อย่างน้อยๆเราก็ได้เห็นว่า ต่อให้เราไม่ได้เจอกันทุกวัน ทุกอาทิตย์ทุกเดือนกันเหมือนเมื่อก่อนที่เราอยู่ด้วยกันจากการทำงานนะครับเราก็ยังสนิทกันเหมือนเดิมโดยที่ผมก็ยังเป็นห่วงเขาอยู่เสมอว่าชีวิตมึงเป็นไงบ้างวะเอาแล้วยังไงวะแล้วยิ่งพอเขาป่วยปั๊บเราก็รู้สึกว่า มันไม่ใช่แค่เรื่องของคนที่สนิทกันมันจะต้องคอยดูแลคนที่อยู่เบื้องหลังด้วยก็เป็นห่วงทั้งคุณพ่อคุณแม่กับครอบครัวของเจ้าอ๋อมด้วยนะครับรวมไปถึงคุณ ภรรยาด้วยนะครับก็พยายามดูแลทุกคนครับ
เมื่อกี้มีโอกาส
ที่ผ่านมาก็คือพี่กันก็คือได้ติดต่อให้กำลังใจพี่อ๋อมมาตลอด
ครับ ครับ ใช่ใช่ใช่ครับแต่ก็ให้เกียรติแล้วก็ให้ความเป็นส่วนตัวของเขาเพราะเราก็จะพอรู้ว่าเรื่องไหนเขาอยากพูดหรือเรื่องไหนที่ไม่อยากพูดบางทีแค่บอกมาว่าโอเคยังไม่สะดวกเราก็จะรู้แล้วว่าไม่ต้องถามต่อหรอกว่าไม่สะดวกทำอะไรหรอหรืออะไรอย่างเงี้ยคือเราก็จะพอรู้ว่าได้ครับไม่เป็นไรก็เดี๋ยวมึงสะดวกมึงก็บอกกูแล้วกันเดี๋ยวกูไปหาอะไรเงี้ยแล้ววันที่เขาสะดวกเขาก็โทรมาเองครับ
เออเรารู้ใจเพื่อน เรารู้ใจเพื่อนว่างั้นเถอะว่าแบบเอ้ย
ก็คิดว่าน่าจะ รู้จักกันดีประมาณนึงครับผมครับ
เมื่อกี้ได้มีโอกาสให้กำลังใจครอบครัวยังไงบ้างคะ
ครับ ก็ตามเพื่อนๆทั่วๆไปครับก็บอกว่าเข้มแข็งนะอะไรเงี้ยคือ เราจะไปบอกให้เขาบอกไม่เสียใจมันก็คงเป็นไปไม่ได้นะครับมันไม่ใช่เรื่องที่อยู่ดีมันเกิดขึ้นเป็นประจำมันไม่มีใครอยากให้เรื่องอะไรแบบนี้เกิดขึ้นกับครอบครัวใครก็แล้วแต่แต่ก็เรารู้แหละว่าเขาเสียใจแต่เรารู้ว่าเขาคงได้คิดอะไรมากมากกว่าเราซะอีกเพราะเราเป็นคนนอกครอบครัวเอาจริงๆแล้วนะครับเราแค่อยู่ในเส้นทางหนึ่งของการดำเนินชีวิตของอรรคพันธ์นะมะ แต่เขาอยู่มาตั้งแต่ต้นกำเนิดที่เป็นวุ้นอะ จนวันนี้ผมว่ามันคงไม่มีอะไรรู้สึกแย่ไปกว่า คนเป็นพ่อเป็นแม่ที่ต้องมางานแบบนี้ของลูกตัวเอง เนาะครับ
เมื่อกี้เห็นมีการถ่ายรูปหน้างานแล้วก็มีการหันหลังไปมอง
ครับ
ได้มีการพูดอะไรกับพี่อ๋อม
ก็บอกว่าก็ไม่ต้องห่วงอะไรเงี้ยคือทุกคนคอยดูแลครอบครัวคุณอยู่อะไรเงี้ยสิ่งที่คุณมีมันไม่ใช่แค่เปลือกมันเป็น ความรู้สึกที่มันคงเป็นคำพูดไม่ได้อะไรเงี้ยนะครับก็มีคนรักครอบครัวเขาจริงๆแต่สาเหตุต้นตอมันมาจากเพราะว่าทุกคนรักคุณไงอะไรเงี้ย ครับ
ความทรงจำของเราที่มีต่อเพื่อนคนเนี้ยค่ะที่เราแบบจะเก็บไว้ในใจตลอดไปอะเพื่อนคนนี้อะไรอย่างเงี้ย
ประมาณนั้น ครับ ครับ
รักมากๆเลย
ก็ เป็นเพื่อนที่ผมรักที่สุดคนหนึ่งครับเพราะว่าอย่างที่เมื่อกี้ได้พูดไปคือมันโตมาด้วยกันนะครับแล้วก็ ทั้งเรื่องดีเรื่องไม่ดีเราฝ่าฟันเรามี รอยยิ้มด้วยกันได้เราหัวเราะด้วยกันได้ณช่วงเวลาหนึ่งของชีวิตที่ไม่ได้บอกว่ามันจะดีที่สุดมันจะแย่ที่สุดแต่วันนั้นน่ะข้างๆผมมองไปเจอมันน่ะ
อา
ผมว่าอย่างนี้แล้วกันเขาคงไม่ใช่คนที่นิสัยดีที่สุดที่ผมเคยเจอเขาคงไม่ใช่คนแย่ที่สุดที่ผมเคยเจอคนเรามันกลมกล่อมอะเนาะแต่ณวันนั้นณเวลานั้นเจเนอเรชันของผมคนที่ผม ยืนข้างอ่ะ เหมือนถ้าแบดบอยอ่ะ ยืนข้างผมก็ต้องมันอ่ะ ผมว่าเพียงพอครับผมใช่
ถ้าพูดถึงคำว่าอ๋อมอรรคพันธ์พี่กันอยากให้คนจำเขา
ครับ ครับ
จำเขาในภาพไหน
นึกถึงภาพจำอะไร
ผมว่าจำเขาว่าเขาเป็นนักแสดงที่ซื่อสัตย์ต่ออาชีพตัวเองที่สุดคนหนึ่งเท่าที่ผมเคยรู้จักแล้วกันไม่ได้เกี่ยวว่าผลงานเรื่องนั้นมันจะดังหรือไม่ดังหรือว่าคุณจะรักตัวละครนั้นหรือไม่ก็แล้วแต่แต่ให้พวกคุณได้เข้าใจว่าทุกกระบวนการคิดทุก dialogue ที่มาออก จากปากเขาหรือว่าทุก action ที่มันออกมันทำด้วยความรักของผู้ชายคนนี้ครับที่สุดและนั่นคือ งานเดียวที่เขารักมากที่สุดในชีวิตคือการเป็นนักแสดงครับ โอเคครับขอบคุณครับ
ค่ะพี่กันขอบคุณนะคะ
ยินดีครับ
มากี่โมงอะ โทษโทษโทษ